ตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์ครับ ก็เลยแบบ จะมาคุยกับทุกคนดูว่า ใคร เคยดื่มกาแฟ ครั้งแรกเมื่อไหร่ เหมือนผมเนี่ย ที่มานั่งนึกเนี่ยว่าดื่มกาแฟครั้งแรกเมื่อไหร่ น่าจะประมาณสักตอนอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมัธยมครับ เพราะว่าทำไมถึงเราลองดื่มกาแฟดูเพราะว่าเห็น ผู้ใหญ่ ในบ้านนะครับ นั่งดื่ม แล้วดูแล้วแบบโอ้น่าอร่อย แต่เขายังห้ามอยู่ไม่ให้ดื่มหรือยังไงเนี่ยฮะแต่ก็วันไหนที่เผลอก็ลองเอามาผสมดูแล้วลองเอามาดื่มดู รสชาติครั้งแรกจำได้ไหมครับว่าเป็นยังไง สำหรับผมนะครับรสชาติครั้งแรกเนี่ย ขมมากขมมากๆแล้วก็มันจะเปรี้ยวออกเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ นะ ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับตัวเขาเรียกว่าอะไรฮะที่เรา ผสมกับน้ำและละลายเลยมันไม่ใช่เป็นเมล็ดกาแฟคั่วหรือเมล็ดกาแฟบด หรือกาแฟที่เราเรียกว่ากาแฟสดนะครับแต่นั่นจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรฮะเนสกาแฟ นะครับ ก็พวกนี้ละลายในน้ำได้เลยที่เราดื่มกันนะฮะ นั่นคือครั้งแรก หลังจากนั้นก็ เข็ดเลยไม่ดื่มเพราะมันไม่ประทับใจก็เลยอยากจะถามทุกคนว่าครั้งแรกที่ดื่มกาแฟเนี่ย เมื่อไหร่ และรู้สึกยังไง ลองมาคุยกันได้นะครับแต่ช่วงนี้ เด็กนี่เรียนออนไลน์นะครับผมก็ น่าสงสารนะครับแต่ไม่ได้สงสารเด็กนะครับ สงสารพ่อแม่ จากเป็นนางฟ้าก็กลายเป็นนางมาร เทพบุตรกลายเป็นเทพอสูร <laughs> สู้ๆนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวอย่าลืมนะครับเรามาคุยดูครับว่าครั้งแรกที่ดื่มกาแฟเป็นกาแฟอะไร และรู้สึกยังไงผมอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง นะครับก่อนอื่นนะครับเวลาถ้าเกิดเราจะดื่มกาแฟเย็นเนี่ย ก็อย่าลืม หลอดครับ เดี๋ยวเราจะต้องดูดมัน ไปกันครับ
ติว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 
ไปเรียนออนไลน์ไปเรียนออนไลน์